เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกท่านว่า บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วค่ะเขามีสิ่งใดอยากที่จะสื่อสารแล้วก็ผลบุญที่อุทิศให้เขาได้รับหรือไม่ ใบแรก Four of Cups นะคะ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำไปให้ค่ะเขาได้รับเสมอมา แล้วก็ณปัจจุบันนี้ค่ะเขาอยู่ในจุดที่ มีความถ้าหากก่อนหน้านี้เขามีความทุกข์ในเรื่องใดก็ตามปัจจุบันนี้เขาอยู่ในจุดที่ปล่อยวางความทุกข์เหล่านั้นได้มากขึ้น แล้วก็อยู่ในจุดที่มีความสตรอง ที่เกิดขึ้นนะในดวงจิตอะมากกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ สิ่งใดก็ตามที่คุณได้ทำไปให้ผลบุญผลกุศลดังกล่าวมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเขามีความเข้มแข็งมากขึ้นมีความปล่อยวางมากขึ้น กว่าก่อนที่เขาจากไปแรกๆนะคะ